พามาที่งานมี อาหารขาย จะขายอะไรบ้างก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ช่อง Pamelo insider วันนี้จะพามา
ตลาดนัด แถวบ้าน
Insight ตลาดนัด
ขายข้าวโพดปิ้ง
เมืองนอกกันบ้างนะคะ ก็คล้ายๆบ้านเรานะคะที่ประเทศไทย มีร้านค้ามาเปิดขายนะคะ
ขายสร้อย
เช่าบูธวันละประมาณ 150 เหรียญนะคะ
ขายครีม ขายน่ารักขายสร้อย
มีร้านขายต่างหูขายผ้าพันคอ
ค่ะ
ผืนละ5เหรียญนะคะ มีรถ truck food นะคะ เยอะมาก
อืม
มีขายต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นบอนไซ
มา
แล้วก็มีขายต้นมะนาวด้วยค่ะ กำลังมีลูกเชียว เราจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ หาอะไรกินนะคะ จะมีร้านอาหารไทยไหมน้อ นี่ค่ะเป็นร้านเสื้อผ้า นี่ค่ะเป็นร้านสเต๊ะนะคะ เป็นเหมือนหมูปิ้งบ้านเราอะค่ะ แต่ไม้ละ8เหรียญนะคะ ก็ตกประมาณ288บาท มีเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ นี่ค่ะร้าน lobster นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เป็นสปาเกตตี้อะค่ะ ร้านขายสบู่ก็มีนะคะ ร้านนี้กลิ่นหอมมาก ร้านขายไส้กรอก นี่ค่ะร้านขายรองเท้าก็มีนะคะ
Wholesale, wholesale.
ร้านขายเสื้อเด็ก และนี่ค่ะร้านนี้ค่ะ เราเล็งไว้แล้วนะคะ ชอบมากเลยค่ะ เป็นเป็ดปักกิ่งอะค่ะ เดี๋ยวกลับมาซื้อกันนะคะ
ขาย noodle ขาย noodle
ร้านขายกระเป๋านะคะ ค่ะ เรากลับมาที่ร้านเป็ดปักกิ่งนะคะ เราซื้อเครปอะค่ะ 1ชิ้น ชิ้นละ18เหรียญ ก็ประมาณ600กว่าบาทอะค่ะ เป็นเครปแล้วเหมือนมีน้ำซอสราดเหมือนเป็ดปักกิ่งอะค่ะ น่ากินเลยค่ะ ร้อนๆ กินคนละครึ่งนี้อิ่มจุกเลยค่ะ ร้านนี้ขายดีนะคะ มีคนต่อคิวซื้อกันเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเครปนะคะ ชิ้นละ 18 เหรียญก็ประมาณ 600 กว่าบาท อร่อยอร่อยกินตรงกลาง ถนนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมานั่งกินเครปกันนะคะ แบ่งกับพี่ไก่คนละครึ่ง เราได้กินชิ้นเล็กกันมาก่อนนะคะ คู่ละ 10 เหรียญค่ะ ก็ประมาณ 300 กว่าบาท พอชิมแล้วอร่อยเราก็เลยซื้อเครปชิ้นใหญ่มานั่งทานกันนะคะ เป็นไงบ้างคะตลาดนัดในนิวยอร์กค่ะ ก่อนกลับบ้านเราก็แวะซื้อข้าวโพดนะคะ ฝักละ 5 เหรียญนะคะ 2 ฝักกลับมาบ้านกิน คลิปต่อไปเราจะทำอะไรโปรดติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ